Nội mẹ xem sai cô nạ cô đây.
รออะไร
รอเฉาก๊วย
รอเฉาก๊วย
เออ
มันไม่มีขายแล้วเดี๋ยวนี้
นั่นน่ะสิเฉาก๊วย
ไปเดี๋ยวทำให้กิน
จะหมุน สักเท่าไร
ไอ้น้อง ไอ้น้องมาเลยสาวเหรอ
รออยู่อะดิ
ฮะ
นานแล้วรอตั้งนานแล้วเนี่ยรอไอ้บางยิ้มกลับใจอะแม่งไม่กลับโอเค
โอ้กลับยากคนนั้นไม่กลับหรอกรออะไรเนี่ย
ลูกสองคนแล้วยังไม่ยอมกลับใจ
โอ้ไม่กลับมีแต่เดินหน้าอย่างเดียวกลับทำไมล่ะเพราะมันไม่กลับเดินหน้าอย่างเดียวรออะไร
ทำไงดีวะ รอเฉาก๊วย
รอเฉาก๊วย
เออ
มันไม่มีขายแล้วเดี๋ยวนี้
นั่นน่ะสิ
มันไม่มี
ไม่มีแล้วสิ
อยากกินทำกินเอง
หรอ
เออ
ทำทำได้เหรอเฉาก๊วย
ไปเดี๋ยวทำให้กิน
ทำได้ด้วยเหรอ
โอ้ยง่ายนิดเดียว
จะแดกได้เปล่า
ได้เชื่อพี่นะ
มีมีแล้วมีของแล้วเหรอ
มึงเชื่อหวยล้านนะนะ
โอ้ อ้วนมาแต่เช้าเลย
เหี้ย
<laughs> มาทำอะไรหลังบ้านครับ
ฮะ
มาทำอะไรหลังบ้าน
อยากกินเฉาก๊วยไม่ใช่เหรอ
อยาก
มันต้องมีไอเนี้ยไอเนี้ยใบเรียวยาวๆอะ ใบอะไรนะเรียวๆยาวๆอะ เรียวๆยาวๆ
ใบเตย
เออ
เออ
ไปเก็บก่อน
ไหนอันไหนยังไม่รู้จักเลย
นี่เด้เขียวๆขนาดนั้นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะน่ะ น่ะ น่ะเห็นปะ
ที่เป็นกอกอแทงๆเนี่ยเหรอ
แมนแมน
โหจะเก็บยังไงอ่ะ มันคืออันนี้ใช่ไหม
เออ เอามาทั้งกอเลยบอก
มันจะได้ มันจะได้ติดขึ้นมาบ้างไหมอ่ะ ถ้าเกี่ยวเนี่ย เอาแค่ใบใบใช่ไหมเอากี่ใบอ่ะ จะได้แดกไหมเนี่ย
ย่าพลาดนี้ ซอยกับว่าซอยมึงมาทำไรอีก ตัดเลยดิมานี่
ใส่แล้วมันทำไมหอมเหรอ
หอม
แต่เราก็ไม่เคยได้กลิ่นใบเตยจากเฉาก๊วยปะ หรือเราได้กลิ่นแต่เราไม่รู้อะ
ไม่มีหรอกเขาอยากใส่
อ๋อใส่ไปงั้นแหละใช่ไหมทำอะไรอะผมไม่ทำทำไม่เป็นเลยเนี่ยเฉาก๊วยทำยังไงอะ
มานี่ นี่ กำมังใส่น้ำแล้ว
ใส่ผงอันนี้นิดนึงเนาะ
อ่าอันนั้นมาม่าหนูมาม่า
ก็ผมเปลี่ยนใจผมจะกินมาม่าแทนละ
มาม่าปักภาคบ่ต้องกินแล้วบ่ต้องสเต็กมันชิจะ
เฉาก๊วยมันเฉาก๊วยมันไม่อิ่ม
เออมันอิ่มเสื้อกูนี่
อิ่มเหรอเฉาก๊วยอ่ะ
เอออิ่มอิ่มเดี๋ยวแกะแกะถุงนี้แล้วก็เท
อ๋อมันเป็นผงใช่ไหม
แมน
ผมเทได้เลยใช่ไหม
เทเลยเลย
นี่เลยนะ
แมน
ผมกระดูกพี่มรานเยอะว่ะไอ้เหี้ย
อันนี้แค่อันนี้แค่แขนท่อนเดียวนะ
เยอะ อืมเผาไงเยอะจังวะ
อันนี้แขนท่อนเดียวด้วยนี่ คันทั้งตูนี่โว้ยเป็นกระสอบ
เยอะ <laughs> รู้ไหมเนี่ยว่าตายตาไม่หลับ
ฮะ
รู้ไหมว่าตายตาไม่หลับ
บ้านใดตายตาบ่หลับ
<laughs>
กูซาเอามือปาดหน้ารับตาเออเอาตีตีให้มันเข้ากัน
นี่นะ
เออนั่นแหละ
ใช่ไหม
คือเออคือช็อกโกแลตเลยนะ
อ๋อเออนะเหมือนช็อกโกแลต ทำกินยากเนาะเฉาก๊วยซื้อข้าวแดงดีกว่า
โอ้มันแบบเล่าใจ
<laughs> ไม่เราใจ
เออ
เดี๋ยวนี้มันเฉาก๊วยถ้าอยากกินต้องไปกินร้านร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมันจะขาย
มันจะ
เฉาก๊วยผึ้งน้อย
แบบเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเผ็ดๆปุ๊บก็กิน
อ่าตบ
ของหวาน
ตบด้วยนมถ้วยเฉาก๊วย
กินของหวานตบปากไงฮะ
<laughs> ตบล้างลิ้นเขาเรียกว่าล้างล้างปากล้างปาก
ล้างล้างปากเหรอ
อืม
ทำไมไม่ไปบ้วนในห้องนงห้องน้ำอะไรเงี้ย
ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ากินตบหวานล้างปาก
เออ ที่จะไป ห้องไอ้น้ำเนิ้มเขาก็มี คนคนไปสองนาที
โอเค
เออ นับไปด้วยสองนาทีนะ
เหมือนช็อกโกแลตอยู่นะ
อืมคืออยู่ มันจะเฮ็ดแห้งเดี๋ยวมันสิเหี่ยวออก
ลองชิมดู <laughs> ชิมชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองเดี๋ยวลองแกะ
ชิมพอ อ่ะชิมซะหน่อย อืม
หวานหน่อยๆ
มันคือเฉาก๊วยเลยนะ
อืม
หวานแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยหวานแล้ว
ไป
ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย
ไปกินเลยสินะ
มันแค่โรยไอ้นี่บนหน้าเฉย โรยน้ำตาลแดงอ่ะเขาเรียกน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแดงอ่ะมันจะหวานมากๆแล้วมันจะหอมไปตรงนั้นอ่ะ
นี่หยัง เออ น้ำตาลทรายแดง แมน
ถ้าไปกินร้านดังๆแถวเนี่ย แถววัดพระแก้วอ่ะเขาจะขายเพิ่มน้ำตาลแดงอ่ะขายเพิ่มช้อนละบาทถ้าอยากใส่เพิ่มอ่ะนะ
เอาเหรอ
ใช่
เขาไม่ได้แถม
ไม่แถมเพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันคือตัวอร่อยตัวหอม
อ๋อ
เขาจะขายเพิ่มอีกช้อนละบาทเรากินเฉาก๊วยแค่ห้าบาทแต่กินน้ำตาลแดงอ่ะสี่สิบ ออกมาปัญหา
มึงซื้อมึงซื้อน้ำตาลสแต็กเราคันคันมาแนวนั้นทำไหม
เฮ้ยแต่มันหอมมันหวานจริงนะน้ำตาลเป็นก้อนๆน้ำตาลแดงอ่ะ
อืม เขาให้กินเป็นพอดีเขาเลยให้กิน
เออเออ
หลายเพราะมันนั่น
มันจะหวานจะหอมมาก
กินหลายมันจะอ้วน
อ่ะเดี๋ยวคนก่อนนะ
มาน้ำต้มเรียบร้อยแล้วน้องๆมามาเทใส่ เทใส่เทใส่แล้วก็คน
ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบช็อกโกแลตอย่างนี้เทเสร็จแล้วคนเรื่อยๆนะ
เอออ่า
เทปุ๊บปรับเป็นไฟกลางกันนะหนึ่งสองสาม
อ่า
อ่าโอเคปรับเลย เดี๋ยวมันก็จะรู้สึกหนืดๆเป็นก้อนๆนิดนึง
มันรู้สึกเลย
ใช่มันจะหนืดๆหน่อย
เอาอีกป่ะ
มันต้มต้มยาขมกินนะเฮียยังไม่จับตัวเลย
หรือพอแล้ว มันมันไม่จับแล้วคนให้มันแตกพี่เดี๋ยวมันสิจับเลยนะ
ไม่จับไม่ได้ทำอะไรผิดจับไหมล่ะ
ฮะจับไว้ก่อน เดี๋ยวข้อหาเดี๋ยวยัดเยียดให้
นี่ผมจับฟีลลิ่งความรู้สึกอยู่ไม่มีอะไรเป็นก้อน
อ๋อไม่มีอะไรเป็นก้อนเนี้ย
อืม
จริงดิ
จริงๆเนี่ยก็คนปกติอะ
เหรอ อ๋อคนปกติแล้วถ้าคนไม่ปกติ
คนไม่ปกติก็จะตักขึ้นมาสาด
น่ะน่ะเห็นมันไม่ได้เตีย
ไม่ปกตุด้วยนะ
<laughs> ไม่ปกติ
ฝ้าวฝ้าวไม่ฝ้าวทีละ
แล้วแล้วใบเตยใส่ตอนไหนเนี่ย
ฮะ
ใบเตย
อ๋อไว้อีกเมนูนึง
อะไรนะ
ไว้อีกเมนูนึง
โอ้สาเก็บมาเพราะว่ามันไม่เห็นมีกลิ่นใบเตยเนาะเฉาก๊วยใส่ทำไม
อืม เดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้ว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  เดี๋ยวสิ ปิดเดี๋ยวนี้มันเดือดเดือดแห้งเลย
เนี่ยทำไมทำไมต้องคนอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมต้องคนเอามือไว้ข้างหลังเงี้ย
ก็ ก็ถ้าจะไว้งี้มันไม่
อ๋ออุจจาระ
มัน เออใช่ มันต้องมันต้องแนวนี้เสียไว้พง โอ้ย
เอาไว้ในนี้เกะกะเนาะ
เกะกาเนี่ยนี่เลยนี่บ่ได้
อ่า อืม
จิก็บ่ได้
เอาไว้ในหม้อได้ไหม
บ่ได้ฮ้อน
เออไว้ในหม้อ
บ่ได้บ่ได้ฮ้อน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  นี่ต้องเอาไปนี่
<laughs>
อ่า
สองใบเลยเหรอ
สอนสอนอันนี้ถามจริงๆทำเป็นไหมเนี่ย <laughs> ไอยูบอกมา ใครเขาจะมาทำเฉาก๊วยเนาะเขาซื้อกินนั่นน่ะเนาะ
ซื้อกินกับขี้ข้านเฮ็ด
เนาะ
ข้านทาไม่ว่าคันอยากกินก็
อืม
อันทารถเขามากคือจังโอว่าหั่นแหละ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยกินกันแล้วด้วยมั้งเขารณรงค์
รถน้ำลงเฮ็ดหยัง
ผิดกฎหมายเฉาก๊วย
บ้านมึงถือผิดกฎหมาย เราอู้เราอู้เราอู้เลย
<laughs> ปิดนะ
อืม โอ้ย โมเมนต์ดีจีดูสิ
<laughs> ดีเจ
เออ
เร่งเร่งเร่งเครื่อง
ว้า
โอเค นี่หกใส่นี่เป็นร้อนเลยเนี่ยหกใส่นี่เป็นยางมะตอยเลยเนี่ย
เออเนาะพี่อยากมาต่อยป่ะโอ้
แล้วก็จะให้มันเซ็ตตัวก่อนนะครับ ให้มันเซ็กเซ็กตัว
ให้มันเซ็ก
เซ็กให้มันเซ็กจัด
เซ็ก เซ็กจัด
เหมือนในบัง
เซ็กนาน เอาไปว่างมัน
ให้มันเซ็ตตัวสิบนาที
เออเอา
แล้วเดี๋ยวเข้าตู้เย็น
ถ่าก่อนได้ป่ะนี่เดี๋ยวให้มันเซ็ตโตกัน
จะหมุนสักเท่าไร
เฮ้ย มันให้เอากลับไป
ดูเนี่ยเห็นไหมที่ดินลง
ใส่เผาเกงเนี่ย
โอ้ย นี่
เร็วดิเปิดร้านนี่ จริงๆเลย
เปื้อนเลยมัน เสร็จแล้วมึงได้กินแล้วน้อง
มึงอะไรมึงอะไร
เอามากูแท่งเอาเอามึงมีดนั่นกูไม่มีเอาเออเคยกินบ่แบบเนี้ย
อ่ะ
เออเรียบร้อยแล้วน้องเออ
ทำให้แหลกหน่อยสิไหนบอกสไตล์ชาวชาวบ้านทำไง เคยกินแต่สไตล์คนเมียง
อีสไตล์คนเมียง เหม็นคนเมียงเด้
ผมเดาว่าไม่น่าจะใช่ของพี่ที่พี่สำราญกินประจำ
เลย
ไม่ใช่ของที่เขากินหรอกอันเนี้ย เฉาก๊วยเนี่ย ถ้าเหล้าเบียร์อะไรเงี้ยสุราอะไรก็ว่าไปอย่าง
เฮ้ยอันนี้ก็ ดูขั้นแดดฮ้อนๆกิน
จริงเหรอกินด้วยเหรอ ไม่เคยเห็นเลย
เอ้าแดดฮ้อนๆเขาก็กินยัง
เห็นแต่กินเบียร์แดดร้อนๆอ่ะ
กินกินกินอย่างเย็นๆนะ
<laughs> นี่เหรอปกติเขาขายกันจานอย่างนี้เหรอ
อืม
หั่นกันอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
จริงเหรอไม่เคยกินอย่างเงี้ยใส่น้ำแข็งทำไงบ้าง อ่า เขาเรียกว่าสักมาเนี่ยเขาเรียกว่าสักใช่ไหม
ใช่สักนี่แหละนี่ของแท้นี่สักของแท้นี่
สัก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 ลงมา ต้องเป็นน้ำแข็งเกล็ดๆอย่างนี้เนาะ
เนี่ย
อืม ผมเอาก้อนเดียวพอ
ไม่ทันแล้วทิศ ไม่ทันแล้ว
<laughs> น้ำเชื่อม
เชื่อไม่มี
น้ำเชื่อมไม่ไม่ต้องใส่เนาะใส่นี้เลยเนาะ
อืม เชื่อไม่มี
น้ำตาลทรายแดง
เออ
อันนี้ทีเด็ดเลยอันนี้มันจะหวานมากแล้วมันหอมมันหอมอะไรสักอย่างทำจากอ้อยมั้งอันเนี้ย
เงียบลูกนะเดี๋ยวจะป้อนข้าวลูก
<laughs> อย่าบดที่แรกนะ
เดี๋ยวจะป้อนข้าวนะ
พี่มาเป็นเม็ดๆเลยมันอร่อย
เดี๋ยวจะป้อนข้าวนะลูก
มาเป็นเม็ดๆเลย
อ่าอ้ำ
นี่ใส่นี่ เดี๋ยวไป
ฮะ
เฮ้ยจริงๆต้องใส่เท่านี้นี่
โอ้โห
ไม่หวานไม่หวานเชื่อเขา
กินแล้วไปเกิดใหม่ได้เลยนะ
อ่ะโคเล
รวมคุกเลยใช่ไหม อย่างนี้เลยป่ะ
นั่นแหละจ้ะ อืม
น่ากินเนาะ
ก็น่ากินนะมันเป็นของหวานอะ
หอมเลยอ่ะ
หอมเลยใช่ไหม
ใช่
รสกลิ่นมันเหมือนเนี่ยพี่เคยกินไหม
อะไร
ปลาเผา
ปลาเผา
อืม
ไม่ใช่
กินเลยพวกกุ้งเผาอะดมเลย
ใช่เหรอวะ
ใช่ไหม
บอนะ
<laughs> เราเล่นเราเล่นเฉาก๊วยบ้านไหนกุ่นเหมือนกุ้งเผา
เออ อ่าลองชิมก่อน
อันนี้ผมกินได้เลยใช่ป่ะ
อ่ากินได้เลยคนคุกเขาทีละกินได้เลย
อืม
หวานปะ เอาหวานอีกไหม
หวานหอมดีพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วนะ เป็นไง
อันนี้คือก็เหมือนที่ร้านเลย
รอ
อร่อยปกติเลย
สมการรอคอยไหม
เดี๋ยวขอชิมน้ำหน่อยนะ
ขายอะไรครับพี่
ฮะ
ขายอะไรครับ
ขาย สีดำโอ้โห
อุ้ย
แล้วครับ <laughs> กูว่าแล้วมันเอาอาวุธมาด้วย
โทษทีครับโทษทีครับผมตกใจ
กำลังจะพูดแล้วมันพุ่งพุ่ง
อ๋อ
ขายอะไรครับ
เฉาก๊วยครับ
อ๋อเฉาก๊วย
ครับ
จานหนึ่งครับ
โอ้ยจานใหญ่จังจานนี้ดิ
ผมขอเป็นเฉาก๊วยแต่ผมขอใส่เป็นอันนี้ครับ
อะไรอ่ะเอาอะไรมาเนี่ย
เฉาก๊วยเฉาก๊วยงาดำใช่เอาอันนี้ใส่เข้าไปเลย
ใช่ได้ได้เหรอ
กินได้เฉาก๊วยมันกินได้กับหลายๆอย่าง
เอาเอาเอาชามหนึ่งฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าใส่นมเหรอ
ใช่ครับ
เอาเอาคุณเอาชามหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับคุณทำเองเหรอ
จ้า
ไม่ไม่กินดีกว่า
<laughs> แต่ว่าตอนเด็กๆอ่ะกินน้ำตาลทรายแดงได้เป็นแบบว่าเป็นหลายๆช้อนเลยนะแต่เนี้ยกินกินได้ไม่เยอะแล้วแก่แล้ว
อ๋อ น้ำตาลทรายแดงมันหอม
มันหอมมันหวานมากเลยเขาขายช้อนละบาทอะสมัยก่อนนะผมอ่ะอืม
อือฮึ ของผมใส่นม
ใส่นมเหรอ
ใช่อันนี้ก็เป็นนมของคุณที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์แหละ
ใส่นมมันจะเป็นรสจ้า
ตอนนี้เขาไปขโมยนมมาทำไม
ว่าอยู่ทำไมมัน
เฮ้ย ไม่เคยกิน
คุ้นคุ้นใช่ไหม
ว่าอยู่ทำไมมันคุ้นๆวะ
นมคุ้นคุ้น
ไม่เคยกินเหรอไอ้เฉาก๊วยใส่นมอร่อยนะ
เหมือน ไม่เคยอ่ะ
อ้าวลองเดี๋ยวลอง
เหมือนเพิ่งซื้อเมื่อเช้าใช่ไหม
ไม่ใช่
แม่
แม่ไปงานศพมา
อ๋อ
แม่ไม่ได้กินเลยเด้อแม่อ้าวสำรานเอาไปกินลูกว่ะ แม่ไปงานมาเมื่อคืนเนี่ย
เอาเอาใส่นมอีกเหรออย่างเงี้ย
เอาน้ำตาลออกให้หมดเลยผมไม่น้ำตาลสักก้อนเดียวก็ไม่เอา
อ๋อ ไม่ทันไม่ทันละไม่ทันละ ทำแดกทำแดกเองมาก่อนนะ
เก็บ
เรื่องเยอะจริงว่ะ
ไอ้ให้มองเราที่มองเรื่องก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวก็ทำทำมันไม่ชาติ แต่มันก็เหนียวนุ่มเหมือนที่กินที่ร้านเลยนะแต่ว่าเขาไม่ให้น้ำตาลเยอะขนาดนี้หรอกปกติอะ
อืม
ใช่ครับ
เพราะมันเปลือง
น้ำตาลทรายแดงมันแพงมันทำยากนะ
มันมันเปลืองด้วยแหละ
น้ำอันเนี้ยน้ำตาลป่นอย่างเงี้ยมันกินยากมันทำยาก
แต่มันหอม หวาน นี่ครับครั้งแรกที่เขากินของหวาน
อืม
เฮ้ย เขาจะป่วยอ่ะ
อืม
หรือคือ
ก็กินได้นี่ ก็กินของหวานได้นี่
ไม่อย่าพูดอ่ะ
แอมไว้
เราอย่างว่า
เฮียมันเรียกใครวะน่ะ
อย่างว่าเคยเรียกอยู่
ไอ้สัตว์ บนยอดดอยพี่เรียกใครวะ
เบาไปดังอีก
ฮะ
เออ
ดังอีก
เมื่อกี้มันสุดอยู่นะ
<laughs>
เออไม่ทราบว่าเฉาก๊วยนมคุณนี่เมื่อไหร่จะได้กินครับเนี่ย
ต่อแล้วครับพ่อค้ากินอยู่
ไม่เอาผมจะกินใส่นม
ไม่เอาน้ำตาลเหรอ
ผมไม่กินตาเดี๋ยวอ้วน
โอเค
น้องผมอ้วนเป็นคนหนึ่งแล้วนะ นี่ใส่เลย
ถือถือนะถือนะเออ
มันจะกลายเป็นคล้ายๆอย่างอื่นนะที่ไม่ใช่
ก็เฉาก๊วยนมไหม
เฉาก๊วยอ่ะ เคยเห็นอย่างอื่นที่เขากินอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าซัปโปโรอ่ะ
ซัปโปโรเบียนะ
ไม่ใช่ขนมหวาน
อ๋อ
มันจะมีบางที่อ่ะ
ขอสอนได้ครับช้อนกูโอก็ได้ช้อน
เอามือแดกไปก่อนให้ลูกค้ากินก่อน
อันนี้เปื้อนไหมเนี่ย
<laughs> ไม่เปื้อนไม่เปื้อน
อุ้ยนี่เห็นไหมเห็นไหมพอเวลาเป็นมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม
มันจะเหมือนอะไรวะเนี่ยใส่นมเนี่ย
เอา
มันก็เหมือนเฉาก๊วยนมสดอะ
เออเฉาก๊วยนมสดไง
อ๋อคุณคุณว่ะคุณคุณว่ะ เฉาก๊วยนี่เขาบอกว่ามีประโยชน์อะไรนะที่เขาประกาศอ่ะแก้ร้อนในเหรอ
อืมใช่
อืม
อืม
เฮ้ยอะไร
เนี่ยจืดไปนิดนึงนะ
โอ้ยตีน
อะไรจืดพี่
นมอ่ะ
นมมันจืดใช่ไหม
อืม ต้องใส่น้ำตาลน้ำตาลแบบ
อันนี้
ก็สามีคุณเขาไม่เอา
ไม่ใช่
เขาไม่กิน
อันนี้
ใช่
น้ำตาลเดี๋ยวอ้วน
<laughs> อันนี้นม นมงานศพมันจะจืดหน่อย
เออ
เจ้าของงานจะกินไปแล้ว
เพราะว่าถ้าถ้าเป็นแบบรสชาติตามตามละตามรสที่มันขายอ่ะมันจะ
เอาอีกหน่อยเหรอเอาอีกหน่อยใช่ไหม
อ่า
หวานหวาน
เขาจะใส่ไอ้ไอ้อันนี้น้ำตาลอีกอีกอย่างหนึ่งด้วยไอ้ที่
น้ำตาลอ้อย
อ่า
เม็ดเม็ด
เอาเอามือโรยกันอะ
เดี๋ยวนะ ไม่ได้จับไม่ไม่ได้ทำอะไรมานะ
ไม่ได้ทำอะไร จับถ่านอย่างเดียว
อ๋อพอแล้วพอแล้วพอ
อีกหน่อยหน่อย
พอแล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวมันจะเค็ม เฮ้ยอันนั้นต้องคนด้วยเราต้องคนด้วยโอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะกูไม่เคยคนกินเฉาก๊วยอย่างเงี้ยนี่เป็นไอ้ไม่ใช่ตับนะพี่ไม่ใช่จูตับนะ
เออแต่เหมือนซอยจุเลย
จุอันเนี้ยจุอะไรนะ
เออ กินเป็นจุเออซอยจุเลย
เอ้ย เป็นไงคุณ
ไหนชิมบ้างดิ
อืมมันเป็นน้ำตาลแล้วดีขึ้น
มันดีเลยใช่ป่ะ
อืม
ชิมบ้างดิปกติชากลางเราก็ใส่นมเหรอ
อืมเฮ้ยอร่อย เฮ้ยอร่อยว่ะ
อืม
พี่เลิกขับรถรั้วไอ้เลิกขับตู้ทึบเถอะ
อ๋อ
ไปทำจากกล้วยขาย
อันนี้กินแล้วรู้เลยนมงานศพมันจะเศร้าๆหน่อย
มึงมุกออนจากงานส่งก่อนได้ไหม
<laughs> เป็นไงพี่เชเฉาก๊วยเอ้ย
เธอพูดอะไรอ่ะ
ช่างหัวช่างกระจ้าที่เจียวโชว์จ้อ
เฉาก๊วยเหมือนที่ซื้อกินปกติไหมชากลางลาวอะไรพวกนี้เหมือนไหม
ฮะ อันนี้เหรอ
ไม่นะ
อันนี้มันก็
ไม่เหนียวเท่าเหรอ
มันไม่เหนียวเท่าแต่มัน มันก็อร่อยอ่ะ กลิ่นมันไม่แรง
อืม
ปกติกลิ่นเฉาก๊วยมันจะแรงกว่านี้ใช่
อ๋อมันไม่กลิ่นแรงด้วยเหรอกลิ่นเป็นไงเฉาก๊วย
มันจะกลิ่นแบบกลิ่นเฉาก๊วยอ่ะใครที่เคยกินเฉาก๊วยจะต้องรู้อ่ะเราอธิบายไม่ถูกว่ะ
กินเฉพาะมัน
กลิ่นเป็นเป็นยังไงวะเฉา
เออมันจะหืนๆก็เหมือนมันจะอะไรเงี้ย
ฮะ
ไม่จำไม่ได้ว่ะเฉาก๊วยกิน
ผม
อืม
ไม่ได้กินนาน
ก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้สัมผัสมันถึงขนาดเพราะว่า
อันนี้ไม่มีกลิ่น
ไม่อันเนี้ยกลิ่นมันจะจาง
นานๆจะกินที
อืมอืมใช่ใช่
ถ้าทำให้มันหนึบกว่านี้หน่อยอ่ะมันจะเหมือนของชากังลาว
แต่แต่เฉาก๊วยไม่ใช่ของให้กินแล้วอ้วนใช่ปะไม่ใช่ใช่ไหม
อืม
มันคือพืชใช่ไหมอืม
มึงกินเฉาก๊วยไม่อ้วนแต่มึงกินน้ำตาลอะอ้วน
ใช่ไหมมันอ้วนตรงน้ำตาลกับนมเลยฮะ
ใช่
ได้
ถูกต้อง
เป็นไงจุอร่อยไหมอย่าจุ
โอ้โหอร่อยจุ จุเฉาก๊วย
แม่งกินเป็นซอยจุเลย
จะหมดแล้วอ่ะ
กินจับ จับเป็นเหมือนตับเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยแต่จานหนึ่งนี่เยอะแล้วเนี่ยอิ่มมะเนี่ย
เฮ้ย เติมน้ำตาลเพิ่มแล้ว
หวาน
ผมว่ายี่ห้าไม่ได้นะจานเท่าเนี่ยต้องสี่สิบอ่ะ
บ่ได้ แม่ต้องมีสี่สิบขึ้น
มันเยอะโคตรเลยปกติยี่
ใช่
แม่น
ห้าไม่ได้เท่านี้
แปลว่าสมัยก่อนที่เขาขับรถขายน่าจะน้อยกว่านี้
อืม
น้อยกว่าเป็นถ้วยถ้วยแบบถ้วยถ้วยหลังกะสีแบบนี้แหละแต่
ถ้วยเล็ก
เนี่ย
ว่าเป็นถ้วยเล็ก
ถ้วยเล็ก
คนเดียวกินไม่หมดนะอิ่ม
อืม
อืมโอ้สามสามพุ่มอร่อยกว่าเดิมอ่ะทำยากไหมไม่ยาก
ไม่ยากเลยถ้าบ้านมีตู้เย็นก็ทำได้
ใช่
อืม
ใช่
ถ้าบ้านใครไม่มีตู้เย็นทำไม่ได้
มันมีขายเลยเหรอผงมีขายเหรอ
มีขาย
อืม
ปักตะกร้าให้หน่อยทีเดี๋ยวไปเข้าไปซื้อ
ได้ได้ได้
อืม อร่อยอ่ะ
ไปไปดีกว่าเจ้า โอ้อร่อยอร่อย
สดซอยจุ
สดน้ำ
เฮ้ยเร็วดิอีกแปดเมนู
เป็นเมนูที่ เฮ็ดของหวานเทื่อแรก
อืม
เออใช่
ในชีวิตบ่เคยเฮ็ดกินมีแต่ซื้อเขากินมีแต่ขอเขากิน
ขอ
เออมื้อนี้ลองเฮ็ดเออเขาทาเฮ็ดได้โอเคทาน
อร่อยลองชิม
มันสิอ้วน
คือไม่หมดเยอะ
ไม่ชอบนม
เป็นไรไม่เป็นไรหนูไม่ชอบ
อืมอ่ะอันนี้อนมเดี๋ยวพับคืนเพื่อนไป ทำกินที่บ้าน
เดี๋ยวเทใส่กระเป๋ากางเกงเพื่อนหน่อย
สาว บอกอีหยังก็สิไปปฏิบัติน้ำเขาถูกับที่ความคิดของเจ้าของเนี่ย ป้าพี่น้องกันมาคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หลายเลยครับด้วยก่อนจากกันก็มีอย่างไรฝากไว้ให้เขามักสำลักน้อยแต่มักโดดๆเด้อพี่น้องได้สำหรับมื้อนี้ อี พี นี้เขากล่าวเข้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โคตรบักเด้